ที่มาทำอ่าชาไทย
我前面拍到手机。就白激动一场。我手麻了。
แล้วไปแล้ว
จะเห็นไหมนะ ตัวเล็กตัวน้อยมาก
ถ้าจะกันแต่เราไม่เห็นค่ะ
ตื่นเต้นและดีใจแทนจังเลยโอ้โห เอาล่ะ ผู้ใหญ่ใจดี หนึ่งก็เป็นตัวแล้วเดี๋ยว เจอกัน ผมจะเชิญครับ คุณสุรชัยสมทรัพย์ครับ ตัวเองให้กับซีทริปและ AIS หน่อยครับ
ไม่เคยเห็นที่ไหนใจดีที่ไหนใจยอมลดเล็กขนาดนี้เลยนะครับเพราะว่ารู้ว่าทุกคนเนี่ยต้องการอะไร
อยากตัวสูงเลยนี่นะทีเนี้ย
พร้อมที่จะมา เราจะมี วี ที อาร์ หนึ่งตัว
เราต้องเปิด วี ที อาร์ ก่อน วี ที อาร์ ก่อน
ขอเสียงกรี๊ด
จบวิทยาคมมา
กับวี ที อาร์ ตัวนี้หน่อยนะ
ตั้งไว้รอเลย
ไม่
<laughs>
สวัสดีครับ
ที่ออกมาแน่ใจ
非常特别这个缘分。那么其实，呃，我觉得这一次这次是一样的，因为这一次的话，我特别的开心，也非常的激动，我加入到了 A I S 的大家庭当中。对，然后呢，呃，就特别的，就感觉好像自己的身份啊和自己的这个呃使命都不同了，就是非常的激动和开心。包括每一次来到泰国的时候，都能够非常真切的感受到大家的热情以及大家的这个温度，就感觉非常的温暖，非常的就是感谢大家。
ค่ะขออนุญาตแปลนะคะคุณซีซีบอกว่าจริงๆทุกครั้งที่มาก็รู้สึกประทับใจแล้วก็มีช่วงเวลาที่น่าจดจำแต่ว่าช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดก็ต้องเป็นครั้งนี้แน่นอนเพราะว่าได้ร่วมงานกับทาง เอ ไอ เอส นะคะและนอกจากนี้ค่ะก็บอกเลยว่าวันนี้ค่ะเป็นมาในบทบาทหนึ่งในอีกมีค่าอีกหน้าที่หนึ่งนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่น่าจดจำของคุณซีซีแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของแฟนคลับที่มารอต้อนรับกันในวันนี้ด้วยค่ะ
อ้าวบาย เก่งจัง ว่าประเทศไทย น่ารัก
所以，如果要选择唯一的一个旅游景点，你自己最喜欢的泰国旅游景点会是哪个地方？同时想知道一下你喜欢的理由是什么呢？
如果真的只能选一个的话，对我来说真的还蛮难选的，因为我特别特别喜欢泰国，所以很难取舍。但如果一定要选一个的话，我觉得我可能会选芭提雅，因为我特别喜欢芭提雅的海滩，以及呃它的大海，以及它的阳光，我觉得能给我一个非常享受假期的这样的一个地方，就会非常的自由，非常的无拘无束，非常的放松 relax。
ค่ะเขาบอกแล้วว่าจริงๆถ้าให้เลือกเนี่ยเลือกยากมากๆเลยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายแต่ถ้าต้องเลือกที่ได้ยินแฟนคลับกรีนแล้ว
ครับ พี่เชียร์
พัทยาถูกต้องใช่
โอ้โห ครับผม
เลือกพัทยาแล้วก็เหตุผลนะคะที่เลือกนะคะมันรู้สึกว่ามีทะเลที่สวยงามนอกจากนี้มีแสงแดดที่อบอุ่นด้วยนะคะแล้วก็ การที่ได้ไปพัทยาเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนว่าได้มาฉลอง vacation
ครับ
เหมือนมาพักผ่อนที่นี่นะคะแล้วก็รู้สึกถึงความเป็นอิสระไร้กังวลนั่นเองเลยชอบพัทยานั่นเอง
โอ้โหเยี่ยมเลยใกล้ๆแบบนี้งั้นเราขอถามต่อเลยสมมติจินตนาการว่าตอนนี้เรากำลังจะพา